พี่ครับสอบถามหน่อย <laughs> วันนี้มาทำอะไรครับงานก่อสร้างเกาหลีเนี่ย
วันนี้มากินหมูครับวันนี้
<laughs> กินหมูอันนี้อะไรครับ
นี่ตามน้ำมันทาแบบครับผม
โอ้น้ำมันลงไปทาแบบนะครับ ตอนเช้ามัดลวดครับแต่ว่าตอนบ่ายมา ตอนเราสิเที่ยงนี่ ชกไม่สมศักดิ์ศรีเนาะพี่
ชกไม่สมศักดิ์ศรีเลย
<laughs> มึงครับพี่น้องครับ เป็นเคียงอัน เคียงเฮ็ดอันเคฟไหมเคฟ
ถ้าจะไปกินข้าวตัวนี้ครับ
นะมันไปกินข้าวแล้วเหลือเขาสองคนเตะ
เจ้าไปกินข้าวแล้วครับผมอดตายแล้วเนาะ
ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปกินข้าวกันเด้อครับ พี่น้องครับ
เอาแนวมัดลวดไปนำเด้อ
นี่ครับ ครับครับ
สิไปเฮ็ดงานครับผมสิไปปราบโจรผู้ร้ายวะนี่
โจรปล้น <laughs> สิไปเฮ็ดงานหรือสิไปปล้นธนาคารครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวรอรุ่นพี่กำลังมานะครับ แล้วก็จะแยกสายงานกันไปทำงานนะครับ ก่อนมาก็ไปเซ็นชื่อก่อนครับ ไปเซ็นชื่อทั้งพูนครับวันนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมช่องบ่าวมนุษย์คนสารคามเด้อครับพี่น้องครับ วันนี้บ่าวมนุษย์สิพาพี่น้องไปรับชมกับ การเป็นอยู่การมาทำงานเกาหลีใต้นะครับ มากรมแรงงานนะครับ ระบบ EPS Thailand ครับพี่น้องครับ
สิไปเฮ็ดงานครับผมสิไปปราบโจรผู้ร้ายวะนี่
โจรปล้น <laughs> สิไปเฮ็ดงานหรือสิไปปล้นธนาคารครับ
ครับ
<laughs> นี่ครับเดี๋ยวรอรุ่นพี่กำลังมานะครับ แล้วก็จะแยกสายงานกันไปทำงานนะครับ ก่อนมาก็ไปเซ็นชื่อก่อนครับ ไปเซ็นชื่อทั้งพูนครับวันนี้บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ นี่ บรรยากาศการทำงาน
หาผมพี่น้องเอ้ย
หมู่ว่านนี่ฝนตกครับมื้อนี้บ่าวมโนนก็เหตุงานเป็นวันที่2ครับ นี่ที่ออกกำลังกายนะครับ เดี๋ยวไปมึงต่อไปครับขันบ่าวมโนนไทยหม่องใส่งานไหนกัน ไทยให้มึงเด้อครับพี่น้องขันบ่มีเวลากะที่ มีหยังกับมึงน้ำกันเด้อครับ ผมนี่แหละครับ การมาทำงานก่อสร้างประเทศเกาหลีครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ผมมีระบบอย่างดีครับ
ก็แบบครับ <coughs> ถุงมือ
ถุงมือโอ้นี่รีวิว
ครับ
นี่รองเท้าอู้รองเท้ายังที่ครับ
ครับ
โอ้นี่
โอ้ใส่หัวคำ
<laughs> เนี่ยหมวกโอ้แต่งตัวอย่างรอครับแต่ละคนเนี่ย นี่แหละครับ มีรถรับส่งอย่างดีครับขี่รถตู้ไปเด้อครับแม่น้องไม่ได้ขี่รถอัน คือบ้านเฮาไปดอกขี่รถตู้ คนต่อคน <laughs> ดีดปากเด้อ นี่ครับ เดี๋ยวไปมึงต่อไปครับพี่น้องครับ ที่ได้เห็นอย่างเนี้ยเนาะสำหรับผู้ที่มาทำงาน ครับ เกาหลีใต้นะครับ มาก่อสร้างเลยประมาณนี้ครับ นี่ ฟาดหน้าผากเจ้าของซะเนาะไอ้ข่อย <laughs> นี่เป็นชื่อกับรุ่นพี่นี่เลย รุ่นพี่ของเราครับ แต่งตัวอย่างหล่อเลยครับ เราจะมาออกกำลังกายใช่ไหมครับพี่เอ๊ะ เอ๊ะครับ ไซต์ที่ทำงานครับทำงานสะพานนะครับ นี่ ตอนนี้อยู่ไซต์งานครับผม มาทำงานก่อสร้างนะครับ เป็นทำสะพานนะครับ ก่อสร้างประเทศเกาหลีครับผม นี่ครับ เพื่อนร่วมงานอันนี้ เพื่อนร่วมงานครับ หลายประเทศนะครับ ต่างประเทศ 3-4 ประเทศครับ อยู่ที่สูงครับตอนนี้ครับ อยู่ไซต์งานทำสะพานครับผม นี่นะครับ นี่ พักครับ ตอนนี้พัก 3 โมงเช้านะครับ พักดื่มกาแฟ ไซต์งานก็จะประมาณนี้นะครับ มัดเหล็ก ชึบชึบชึบ มัดเหล็กบ้าง เชื่อมบ้างนะครับ นี่ครับ ด้านล่าง ด้านล่างครับ กำลังจิบกาแฟครับผม กำลังกินกาแฟครับพี่น้องครับ โอ้ นี่ หม่องทำงานบ่าวบ้านโนนเด้อครับ สิเฮ็ดพุ้นละครับ จัก 2-3 ปีพุ้นละครับ หม่องนี้ครับ เพราะว่าเฮ็ดสะพาน บ่าวบ้านโนนอยู่จุดแรกครับ มันสิมีอีกสองสามจุดครับ อยู่ทางพุ้น เชื่อมกันนะครับ เดี๋ยวสิต่อกันไปเรื่อยๆ ครับ อันนี้เป็นด้านล่างครับ นี่ ไซต์งานก่อสร้างนะครับ ใครที่จะมาทำงานประเทศเกาหลีก็จะประมาณนี้นะครับ มีเฮ็ดอุโมงค์ ทางรถไฟ มีสะพาน แล้วก็สร้างสนามบินประมาณนี้นะครับผม งานก่อสร้างเกาหลีเด้อครับพี่น้องครับ ฝากไว้ส่ำนี้นะครับผม เดี๋ยวบ่าวบ้านโนนไปทำงานก่อนครับ